สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโรงแรมในไต้หวัน คราวนี้เรามาดู สิบ ที่พักสุดฮิตในย่านช้อปปิ้ง Ximending ในไต้หวันกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่โรงแรมแรกเลยค่ะ โรงแรมซิตี้อินพลัสสาขา Ximending ตั้งอยู่ห่างจากแหล่งช้อปปิ้ง สองร้อย เมตร ที่นี่ให้บริการห้องพักทันสมัย อินเทอร์เน็ตไร้สาย การออกแบบห้องพักเป็นเอกลักษณ์ พร้อมทั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ห้องพักมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ เรียกได้ว่าเป็นที่พักในฝันของขาช็อปหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะ โรงแรมริชาร์ดสัน โรงแรมขนาดสี่ดาว ตั้งอยู่ติดกับรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีซิกเหมิน ออกมาจากรถไฟฟ้าก็เจอทันทีเลยค่ะ ห่างจากแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าดีสุดๆสำหรับผู้ที่อยากเพิ่มความหรูหราของห้องพัก และทำเลที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เบเกอรี่โฮเทล ตั้งอยู่ในย่านยอดนิยม Ximending ดิสทริกต์ ห่างจากสถานีซิกเหมิน เอ็ม อาร์ ที Station เพียง หนึ่งร้อย เมตร โรงแรมทันสมัยแห่งนี้ให้บริการที่พักและห้องพักสะดวกสบาย พร้อมฟรี Wi-Fi ย่านช้อปปิ้ง Ximending อยู่ห่างออกไปเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ทำเลที่พักแห่งนี้เดินทางได้สะดวกสบายและปลอดภัย เนื่องจากติดถนนใหญ่ และมีร้านสะดวกซื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มาต่อกันที่โรงแรม Orange Hotel Ximen Taipei ห้องพักของโรงแรมได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม มีเตียงที่นุ่มสบาย ทุกห้องมีทีวีจอ แอล อี ดี ระบบช่องสัญญาณเคเบิล มีตู้นิรภัย มีห้องน้ำในตัว และมี Wi-Fi ทั่วบริเวณค่ะ และยังสามารถเดินเท้าไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้ เช่น Red House Theater และ Longshan Temple ได้อย่างง่ายดายค่ะ โรงแรม Good Night Stay Inn โรงแรมยอดนิยมขนาด สาม ดาวของคนไทย ด้วยทำเลที่อยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยว และห่างจากสถานีรถไฟซิกเหมินเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แถมยังมีห้องสำหรับ สาม คน และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อสะดวกในการพักผ่อน ทำให้โรงแรมนี้ติดอยู่อันดับในแผนการท่องเที่ยวของคนไทยมาตลอดเลยค่ะ โรงแรมภูริโฮเทล มีห้องพักหรูหราที่ได้รับการตกแต่งภายในอย่างทันสมัย ด้วยโทนสีครีม และผนังที่มีลวดลาย ทางโรงแรมมีตู้นิรภัยสำหรับเก็บของที่มีค่าของผู้ที่เข้ามาพัก มีอุปกรณ์ชงชาและกาแฟ มีเครื่องเป่าผม ไดร์ผม ด้วยทำเลที่ตั้งชั้นนำห่างจากสถานีรถไฟฟ้าซิกเหมินเพียง สองร้อย เมตร ห่างจากย่านช้อปปิ้งชื่อดังเพียง หนึ่งร้อย เมตร เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่น่าพักเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ซิกเหมินแอร์ไลน์โฮเทล เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่มีทำเลดีมากๆเลยค่ะ เนื่องจากห่างจากแหล่งช้อปปิ้งเพียง หนึ่งร้อย เมตร ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที เพียง หนึ่งร้อย เมตร ให้บริการห้องพักปรับอากาศทันสมัย พร้อมอินเทอร์เน็ตไร้สายฟรี โรงแรมมีดีไซน์การตกแต่งนำสมัย ด้วยคอนเซปต์การตกแต่งเหมือนได้พักบนเครื่องบิน เรียกได้ว่ามีสไตล์ในตัวเองพอสมควรเลยค่ะโรงแรม เวสเกตโฮเทล หากใครกำลังมองหาโรงแรมแบบ Luxury Hotel ที่เดินทางสะดวกใกล้แหล่งช้อปปิ้ง คงไม่มองข้ามโรงแรมนี้ไปได้หรอกนะคะ ด้วยการตกแต่งห้องแบบหรูหราระดับ ห้า ดาว และทำเลห่างจากย่านช้อปปิ้งเพียง หนึ่งร้อย เมตร ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที ซิกเหมินเพียง หนึ่งร้อย เมตร และที่สำคัญราคายังน่าคบสำหรับโรงแรมในระดับนี้ด้วยนะคะ ถือว่าไม่แพงเลยค่ะโรงแรม Galaxy Mini Inn สำหรับใครที่กำลังมองหาโรงแรมราคาประหยัด ทำเลดี ไม่เน้นอะไรมาก เอาไว้ใช้นอนพักผ่อน ขอแนะนำโรงแรมนี้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยห้องเตียงเดี่ยวราคาเพียง แปดร้อย บาท ไปจนถึงห้องพัก สี่ คนที่ราคาเพียง สองพัน กว่าบาทเท่านั้น ด้วยทำเลห่างจากย่านช้อปปิ้งเพียง สองร้อย เมตร ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที ซิกเหมินเพียง หนึ่งร้อย เมตรโรงแรม Tomorrow Hotel เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวที่เราอยากนำเสนอ ราคา หนึ่งพัน ต้นๆ ด้วยทำเลที่แสนดีงาม ที่มาแข่งขันกับโรงแรมอีกทั้ง สิบ แห่ง แต่ความพิเศษของโรงแรมนี้ ว่าด้วยราคา หนึ่งพัน ต้นๆแล้ว ยังอยู่ห่างจากแหล่งช้อปปิ้งและ เอ็ม อาร์ ที ซิกเหมินเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยคะ รีบไปจองกันเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ ที่พักราคาถูกในย่านช้อปปิ้งซีเหมินติง ประเทศไต้หวัน และที่ขาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณภาพสวยๆจาก Booking และ Agoda ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ